สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai germany นะคะ มานั่งมุมตรงนี้อีกแล้วค่ะ 5 โมงเย็นข้างนอกมืดตื้อๆเลย อันนี้เป็นความรู้สึกที่มันจะวังเวงใครที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ บรรยากาศ ความอดทน คนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้า บางคนใฝ่ฝันอยากจะมาอยู่ต่างประเทศ คนที่อยู่ที่เนี่ยกูก็อยากจะไปอยู่ประเทศไทย เพราะบางทีอากาศมันแบบ เย็นๆจะเดินออกไปไหนก็ได้ เดินไปตลาดนัด เดินไปซื้อของช้อปปิ้ง ซึ่งมัน <laughs> มีความ หรือว่า ชิลๆเรื่องอาหารการกินด้วย วันนี้มาอยู่ตรงนี้เราก็อยากจะมาแชร์นะ ความอดทนที่มาใช้ชีวิตที่เนี่ย มันก็ลำบากแล้วนะ อันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแต่งงานกับชาวต่างชาติ มาอยู่ที่นี่ 5 ปีโดยที่ไม่ได้กลับประเทศไทยเลย แล้วก็มีลูกกับสามีเขาด้วยคนหนึ่ง ตอนนี้ลูกอายุ 3 ขวบ เรานึกภาพเลยนะ ตอนนั้นที่เรามาที่นี่แล้วพอเรามีลูกเนี่ย กลับประเทศไทย ลูกอายุ 1 ขวบ อย่างที่บอกถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะ ถ้าคุณไม่มีญาติพี่น้อง บอกเลยว่าลำบาก แต่เรายังโชคดีไง ยังมีเพื่อนสาวช่วยในช่วงแรกๆ แต่ว่าตอนนี้เราก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองให้เยอะที่สุด อย่าพยายามเอาภาระไปให้เพื่อนเยอะ เพราะเขาช่วยเราเยอะแล้ว เราต้องช่วยเหลือตัวเองถ้าเราช่วยได้ อันนี้ถ้าเรารักเพื่อนอย่าเอาภาระเราเนี่ยไปให้เพื่อนเยอะ อันนี้พูดถึงความโชคดีของเรานะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้นี่เขาอยู่ที่นี่ 5 ปีเลยนะ คือเขาอดทน สามีไม่ได้รวย คือเรียกว่าหาเช้ากินค่ำเหมือนคนทั่วๆไป อย่าคิดว่ามีสามีชาวต่างชาติแล้วจะรวย แต่ว่าญาติพี่น้องเธอพ่อแม่ ถ้าลูกได้แฟนชาวต่างชาติก็จะไปเล่าบอกชาวบ้านนู่นนี่นั่นพูดไปเป็นความเชื่อเท่าไหร่ไม่รู้จะพูดไว้ก่อนแล้วว่าลูกฉันมีนู่นนี่นั่นคือจะลำบากเพราะคำพูด อันเนี้ยหลายๆคนไม่ยอมรับความจริงว่าเวลาได้แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศนี่มันโคตรลำบาก ก็ตัดสินใจกลับไปประเทศไทย อย่างที่บอกอัวเราเนี่ย คนต่างประเทศจะมาได้ 4 อาทิตย์ลาพักร้อน กะว่าอยู่กับพ่อแม่สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยไปเที่ยวต่อ เธออยู่ได้ 3 วัน เอาทำไมปุกกี้ อย่างที่บอก คือเธอคนนี้ก็อยากพยายามที่จะเก็บเงินก้อนไปให้แม่ เพราะว่า 5 ปีไม่ได้กลับบ้าน เพื่ออยากจะได้เงินก้อนให้แม่ 20,000 30,000 อย่างเงี้ย แต่คุณเชื่อสิว่าแม่คุณคิดว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านั้น แล้วอะไรก็ เรียกญาติพี่น้องมาที่บ้านจะมาเลี้ยงเขา ว่าลูกสาวได้สามีชาวต่างชาติ เลี้ยง1วันก็ไม่พอกินลงกินแล้ว2วัน3วันก็ไม่พอ สามีก็รับไม่ได้คือแบบไม่มีเวลาส่วนตัวเลยกูเหนื่อยแล้วจะต้องมากินเสียงดัง ปรีแตก โมโหโวยวาย แล้วเราเป็นเมียทำไงเราก็ต้อง เอาผัวเราก่อนใช่ไหมล่ะ แม่ไม่พอใจบอกว่ามึงไปอบรมสั่งสอนผัวมึงว่าอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้ไม่ไว้หน้าแม่ ไม่ให้เกียรติแม่เลย แม่เอาลุงป้านาอามากินเนี่ยอย่าให้เขามาทำนิสัยอย่างนี้เขาก็มากินแค่นี้ทำไมมันจะจ่ายไม่ได้ ไอ้เหล้าหนึ่งลังหรือกับกงกับแก้มหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่พอใจลูกเขย บอกว่าให้ลูกสาวไปสั่งสอน อย่ามาทำแบบนี้ แม่คะ เราว่า คือ เป็นอะไรเยอะไหมแล้วก็เอาลูกตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเมียฝรั่งคนอื่นที่เขามาสร้างบ้านได้เงินเป็นแสนมาให้พ่อแม่ ขอเลยหนึ่งอย่างอย่าเอาลูกตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อันนี้พ่อแม่หลายคนเนี่ย กำลังทำผิด สิ่งนี้คือลูกไม่อยากจะเสวนากับแม่อย่าเอา ลูกไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่น อันนี้คุณผิด ลูกจะไม่อยากคุยกับคุณลูกจะ ไม่ชอบ แล้วจะไม่มีอะไรดีทั้งนั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วสุดท้าย3วันสามีอยู่ไม่ได้ บอกว่าฉันไม่อยู่แล้วนะบ้านเธอฉันจะไปพักที่อื่น แม่ก็มาด่าลูกสาวตัวเองว่าถ้ามันจะไปก็ปล่อยให้มันไปเถอะ ผัวจนๆอย่างเงี้ยไม่ต้องหรอกมึงไปหาผัวใหม่โอ้โหแม่ แม่ใช้บอกให้ไปหาผัวใหม่ จนๆนี้เอามาทำไมโอ้โห คนที่แต่งงานกับลูกคุณแล้วเขามีลูกด้วยกันเนี่ย คุณจงภูมิใจเถอะน้อยคนจะเป็นแบบนี้ อย่าอยู่แค่ในวงเล็กๆเขาพูดมาแหกตาดูความจริงบ้างพูดถึงบางคนไม่ได้เหมารวมนะแต่ถ้ามีแม่อย่างเงี้ย ให้แม่เนี่ยแหกตาดูความจริงบ้างว่าโลกเนี่ย มันไปถึงไหนแล้วไม่ได้ไปหาได้ง่ายๆลูกสาวว่าไงลูกสาวก็บอกเอาแม่ คือถ้าเกิด ปล่อยให้สามีคือไปเที่ยวก็ไปเถอะแต่ว่าจะให้ลูกสาวอยู่ที่บ้านบอกว่าให้มันไปเถอะมึงก็ไปหาผัวใหม่ก็ได้ไม่ต้องไปสนใจ ลูกสาวก็บอกให้ไปเที่ยวคนเดียวกฎเหล็กเมียฝรั่ง กฎเหล็กเพื่อนเรา จะไม่ให้สามีไปคนเดียวไปประเทศไทยคนเดียวเขาจะไม่ทำ มันเป็นเรื่องจริงตอนแรกเราก็บอกว่ามึงจะเวอร์ มันเป็นเรื่องจริงมีหลายๆคนที่ ปล่อยไปคนเดียวปล่อยจระเข้ลงน้ำ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คิดถูกเขาก็ไปกับสามีเขาเพราะเขารับกับแม่ไม่ได้ แม่ก็โมโหโกรธแล้วบอกว่า ก่อนมึงจะกลับมึงก็เอาเงินไว้ให้กูด้วยเอาลูกสาวตกใจก็ให้ไปแล้วนี่30,000 30,000อะไรกูไปใช้หนี้หมดแล้วไม่พอหรอกเอ้า แล้วบอกว่ามึงเป็นลูกมึงก็ต้องมีหน้าที่ ที่จะหาเงินมาให้กู เป็นแม่ แม่อย่างนี้ก็ยังมีอยู่ในโลกใบนี้ คือ ไปหาหมอบ้างนะ ดูบ้างความจริงเป็นยังไง บางคนเนี่ย เขาไม่คิดจะแต่งงานแล้วเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนี่ลูกสาวคุณเนี่ยโชคดีแค่ไหน เขาเลี้ยงดู แล้วเขาก็มีลูกเขาแต่งงานเนี่ย จงภูมิใจเถอะ แล้วก็อย่าไป วุ่นวายกับครอบครัวเขาเยอะ ไม่งั้นคนที่จะลำบากคือลูกสาวคุณกับหลานที่เกิดเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกไม่รักคุณแล้วเนี่ย เพราะสาเหตุเกิดจากแม่เกิดจากตัวคุณเนี่ย เราจะบอกไว้เลยว่าเตรียมตัวซวย อันเนี้ย เป็นเรื่องจริงนะคุณต้องรับให้ได้ที่เราพูดเนี่ยถ้าเราเป็นแม่คนเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่เพราะการที่เขามีโอกาสอยู่ในต่างประเทศเนี่ย คือผู้หญิงคนนี้ ดีมากเลยนะเขาจะเอาเงินเขาเนี่ยส่งให้ที่บ้านเขาจะไม่ขอสามีแต่สามีก็จะให้ในบางครั้ง นี่คือ สิ่งที่เราต้องทำคุณทำถูกแล้ว เพราะเขาไม่ดูถูกคุณแล้วเขาก็จะไม่ดูถูกพ่อแม่คุณ อันเนี้ย ถ้าคุณรักพ่อแม่คุณคุณอย่า พยายามไปแบมือขอเงินเขาคือผู้หญิงคนนี้ทำถูก แต่อีกคนเป็นแม่ไปหาหมอนะบอกไว้ก่อน อย่าไปเอาลูกตัวเองไปเปรียบเทียบว่าคนนู้นคนนี้เขาได้ผัวรวยมีเงินเยอะไปถามเขาสิเขามีความสุขไหมบางทีเขามีอิสระไหม ไปแหกตาถามเขาดูด้วย อย่ามาพูด แต่สิ่งที่ดีๆไปดูความจริงด้วยสรุปคลิปนี้คือถ้าคุณเจอแม่แบบเนี้ย ปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติเถอะ คุณต้องดูแลลูกคุณแล้วก็สามีคุณดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีชีวิตคุณจะไปได้ไกล เนาะสุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่าย แยกย้าย ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย